ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณาพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพักเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอพิปลายสนับสนุนยตัติด้วยวยัติด่วนด้วยวาจาของคุณหมอชลนานสีแก้วเรื่องของเหตุกรารณ์ยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะก่อนอื่นดิฉันขอไว้อะไรกับ ผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในช่วงบ่ายวันที่6ตุลาคม2565ที่ผ่านมานะคะแล้วขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะจากเหตุการณ์วันนั้นได้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนทั้งประเทศโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่มีลูกในวัยใกล้เคียงกันเพราะสถานเลี้ยงเด็กเด็กๆเ,เข้าใจว่านั่นคือสถานที่ปลอดภัยสาหรับพวกเขาและเด็กเหล่านั้นคืออนาคตของประเทศชาติ รวมทั้งประชาชนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ต้องกลายมาเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ของการกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลําพูในวันนั้นค่ะการอภิปรายของดิฉันในวันนี้ดิฉันจะโฟกัสไปในเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนและการออกใบอนุญาตาทางราชการที่ออกทั้งการจัดซื้ออาวุธปืนและการออกใบอนุญาตค่ะขอสไลด์ที่1สไลด์ที่2ค่ะจะเห็นว่าจํานวนปืนสั้นนะคะที่ประชาชนครอบครอง ในสไลด์ที่2นะคะมีถึง10ล้านกระบอกค่ะปืนที่มีทะเบียนประมาณ6ล้านสแสนกระบอกแล้วก็ปืนที่ไม่มีทะเบียนอยู่ที่4ล้าน 1, 2ึ่ง2 0กระบอกค่ะนั่นหมายถึงว่าจำนวน15%ที่อยู่ในจำนวน100คนนั้นจะพบว่ามีบุคคลที่ครอบครองถึง15คนค่ะท่านประธานคะจากเหตุกรารณ์ยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูหรือที่จังหวัดนครราชสีมาที่ผ่านมาจะพบว่าเราจะ พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารนะคะแล้วก็มีการครอบครองอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเราจะเห็นว่าพฤติกรรมและก็สภาพแวดลอะะ้อมเนี่ยค่ะจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีสภาพทางจิตแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็ไม่ได้รับการดูแลรักษาซึ่งในระหว่างรับราชการเราจะเห็นประวัติว่าบุคคลพวกนี้นะคะนอกจากเป็นโรคทางจิตแล้วบุคคลเหล่านี้ยังเป็นบุคคลที่ครอบครองอาวุธปืนในทางกฎหมายที่ถูกต้องอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันครอบครองอาวุธปืนในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะพบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่3ของอาเซียนโดยมีจำนวนประชากรที่ครอบครองถึงจำนวน10ล้านกระบอกค่ะท่านประธานคะ จากพรบอาวุธปืนเมื่อปี2490ที่มีโทษจำคุกตั้งแต่1ถึง10ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่2,000ถึง20,000บาทดิฉันถือว่าฉันนำเรียนว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายที่ล้าหลังนะคะเพราะว่าการขออนุญาตอาวุธปืนนั้นเป็นกฎหมายที่ควรจะมีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยแล้วก็เข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้นนะคะนอกจากพรบอาวุธปืนแล้วคท่านประธานกฎหมายยังเปิดช่องให้แต่ละกระทรวงกรมกองมีการจัดหาปืนสวัสดิการ ให้กับบุคคลหรือหน่วยงานในสังกัดตัวเองนอกจากหน่วยงานในสังขาราชการในหน่วยงานสังกัดตัวเองแล้วถ้าเกิดใครที่ปืนคือมีปืนเหลือสามารถให้บุคคลภายนอกจัดซื้อได้ท่านลองคิดดูดิคะว่าในโลกออนไลน์วันนี้มีการโฆษณาขายอาวุธปืนแล้วก็แบบโฆษณาแบบจงคลื่มเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าการโฆษณาเหล่านี้เอื้อให้การเกิดอาชญากรรมง่ายขึ้น กลับมาดูสาเหตุของการกาดยิงค่ะจะพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วเราควรจะบันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้นั่นก็เพราะว่าเรามาถอดบทเรียนว่าความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์สถาบันครอบครัวสําคัญที่สุดค่ะทุกคนควรจะดูแลครอบครัวตนเองแล้วก็สถาบันโดยเฉพาะการออกด้วยนโยบายของภาครัฐนะคะอาวุธการออกใบอนุญาตปสองหรือว่าป .4 หรือ ประธานโทษขับปอ2 2หรือว,ว่าปอ4ในอนุญาตและก็ใบพวกผาอาวุธปืนนั้นรัฐบาลควรจะมีการตรวจสอบสภาพจิตใจการต่อใบอนุญาตที่มีการตรวจสอบทุกๆ1ปีหรือทุกๆ2ปีนะคะข้อสําคัญที่สุดสาเหตุทั้งมวลมาจากกระบวนการของยาเสพติดนะคะเพราะว่าเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเรื่องของการเอ็กซเรย์ผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบและมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดท่านประธานคะ ปัญหาเหล่านี้ที่ชันที่นําเสนอในวันนี้ดิฉันไม่คิดว่ารัฐบาลจะแก้ไขนะคะเพราะท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านปล่อยปะละเลยจนกระทั่งปัญหาของยาเสพติดลุกลามมาถึงการกาดยินจนทุกวันนี้ท่านประธานคะในช่วงสุดท้ายค่ะนับเวลาถอยหลังให้มีการเลือกตั้งครั้งหน้าดิฉันอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ขอให้มั่นใจกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะทําสงครามกัะยาเสพติดแล้วจะเอาลูกหลานกับคืนสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะขอบคุณค่ะ